สวัสดีครับ ก้านกล้วยรถไถซิ่งครับผม คลิปครับ <laughs> ตอนเกี่ยวคือแดดนะปุ๊ แดดมามึงดูเกี่ยวได้ไฮ่หนึ่ง เบิ่งดูบัดนี้ ตกมาสักพักตรงนี้อีพ่ออีแม่ข่อย ตก <laughs> โอ้โห พุ้นนะ ตกมาสุดหนึ่งแล้วบางอย่างนี่ ยังว่าถ่าอยู่ จังบักสัง มีหยังเฮ็ดก็เลยว่าสิแกะไม้ออกจากให้ลุงเพิ่นซะดอก เจ้าของนาเพิ่น มันอีส้มเฮา น้องส้มเฮา ลากไม้ออกจากป่าเขานี่แหละ เขาก็งามงาม แต่ว่ามันฝะ เม็ดลีบหลายหลาย เอาไป อุ่นฟ้าฮ้อง ไป โอ้ เขาท่า แจ๋ว ไปเลยลูก ไปเลย ไป ไป อันละ หักบ่บาดนะ แดงก็พ่อบักแดง เอาลากไป ลากไป เอาไปนอก เอาไว้ให้หน้าให้นั่นเนาะ <coughs> เพิ่นมาตัดเอา <coughs> นี่ อันนั้นละ ฉันดันลงให้เพิ่นลงไปพุ่น โอ้ บักใหญ่กันเว้ย แหล่มาแล้ว <laughs> โอ้ย อ้อมข้างลงไปเลย อีพ่อกูบัดนี้ <laughs> ไปนอนเว้นมาจาก บ่หลายนะครับ อยู่นี่ก็หาไร่ สี่หาไร่นี่แหละ โอ้ หลายเติบเด้ ของลุงนำ พุ้นละ มื้ออื่นมื้อฮื้อจังสิได้มาเกี่ยว ขอบคุณหลายๆ สรุปแล้วก็คือบ่ได้เกี่ยวครับ ตกมาแฮงเลย ตกมาแฮงเลย <laughs> เอา ครับ มันแดดมายังละ มื้อสองมื้อจังสิได้มาเกี่ยวให้ลุงอีก เร่งเครื่องเด้อ เร่งเครื่องเด้อ
หน้าไฮ่เดียวมันได้หลายสอบแท้ ได้เขาเก็บสอบกว่าเลย
ไฮ่นาไฮ่หนึ่งครับผม โอ้ย เปียกคัก พอ พอ พอ
เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ครับ
เขาเก็บสอบ
<laughs> ให้ได้เจ็ดสอบครับผม หน้าให้เดี๋ยว เอา เดี๋ยวพู้นละครับ
ถ้าไฮ่เดียวนี่เขาเก็บกระสอบเดียวเท่าไหร่ บ่เป็นเศรษฐีข้าวนี่มันสิมีบ่ หน้าไฮ่น้อยหนึ่ง
หน้าไฮ่น้อยๆ หนึ่งว่าติ
เขาเจ็ดสอบ โอ้ย เกี่ยวบ่ถึงสิบ่ได้เป็นร้อยสองร้อยสอบบ่
พูดแล้ว พูดแล้ว
เนาะ ไฮ่หน้าไฮ่น้อยนี่เขาได้เขาเจ็ดสอบ เพิ่นฝากเพิ่นตาย ให้ดีก็ลองเบิ่ง
ไว้ ต่อไปนี้มันไฮ่ใหญ่ได้ มันสิกว้างไปเรื่อยได้แม่นบ่ลุง มันกว้างไปเรื่อยแม่นบ่ น่ะ เออ
มันก็ไฮ่งามไฮ่บ่หั่นล่ะ
มา ไปมาเบิ่งอยู่
โอ้ มันงามหนาอยู่อีตัวเขานี่
หนาอยู่ คักอยู่ แต่ว่ามันติดฟะเท่านั้นล่ะ ถ้ามันได้เต็มที่ ห้วย ไปบ่เบิด มันติดฟะ พู้นน่ะ เบิ่งในฮวงมันน่ะ
โอ้ ฮวง
ฮวงมันดีหยังวะ
มันฟะซื่อๆ เนาะ
มันฟะซื่อๆ
เขาเจ็ดสอบล่ะ คุ้มกินแล้ว
อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฟ้าฮ้องแล้ว